แต่ในที่ผ่านมาเราจะมีสมัยไอ้โควิดทำไมประยุทธ์แจกได้ทำไมพอมาเศรษฐาผิดกฎหมายแบงค์ชาติขึ้นมาเฉยทั้งที่มันก็เป็นเงินเหมือนกันแล้วสมัยนั้นแจก 15,000 อันนี้แค่10,000เดียวผมว่ามันไม่ค่อย make sense มันเป็นเงินการคลังเหมือนกันแค่วิธีการจ่ายแตกต่างกันผมว่าไอ้ตรงเนี้ยครม.เนี่ยด้วยความที่มีอำนาจตามกฎหมายสามารถแก้ได้เลยแต่อาจจะแก้ยากเพราะว่าตัวเองมีพรรคร่วมรัฐบาลเยอะหรืออาจจะหลอกเราเพื่อให้เราไม่ไปเดินขบวนไล่รัฐบาลเพื่อหวังว่า10,000จะมาให้ไม่งั้นเขาบอกแล้วว่าทำไม่ได้อันนี้เขาบอกเดี๋ยวจะได้อย่างไวเมษามันเหมือนกันให้ความหวังให้เรารอเมษาแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ถ้าเรารู้ทันนักการเมืองเราจะไม่เป็นเหยื่อเงินดิจิตอล 10,000 บาทดูท่าฝันของคนไทยที่อายุ 16 ปีขึ้นไปจะฝันสลายซะแล้วเพราะว่าดูท่าทางจะผิดกฎหมายแบงค์ชาติห้ามแจกเงิน สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel แฟนเพจ Facebook ทนายคู่ใจยูฮูเป็นไงบ้างฮะเงินดิจิตอล 10,000 บาทจะซื้ออะไรดีนะวันนี้รณรงค์จะมาดับฝันครับเพราะว่าเขาล่าสุดเขาประกาศแล้วอย่างไวสุดนะเมษาคือตอนนี้คนเขากังวลว่าไอ้เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยพอคุณเศรษฐาทวีสินได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยโปรดเกล้าแล้วเนี่ยจะได้เมื่อไหร่แต่ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับว่าทางแบงก์ชาติเองธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกว่ามันมีกฎหมายการเงินการธนาคารอยู่ซึ่งมันจะทำให้เงินดิจิตอลที่เพื่อไทยจะแจกเนี่ยไม่สามารถแจกได้มีการท้วงติงกันมาตั้งแต่ช่วงหาเสียงแล้วปรากฏว่าพอมาช่วงหาเสียงเขาบอกว่าน่าจะทำไม่ได้แล้วไอ้เงิน 10,000 เนี่ยน่าจะทำไม่ได้แล้วคนที่อายุ 16 ปีที่กะว่าจะได้กันทั้งบ้าน 4-5 หมื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วที่ไม่ได้เพราะอะไรอย่างแรกเลยมันมีกฎหมายการเงินการธนาคารกำกับไว้ ซึ่งถ้าจะแจกดิจิตอลเพื่อไทย จะต้องแก้กฎหมายอีกหลายฉบับถามว่าทำได้ไหมทำได้ในอนาคตแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเองและถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขาไม่ทำขึ้นมาเอาผิดอะไรได้ไหมไม่ได้ครับนโยบายพรรคหาเสียงไว้อาจจะปฏิบัติตามไม่ได้เพราะว่าอ้างนู่นอ้างนี่ก็ได้ เราอะมันโง่เองที่ไปเลือกเขาถึงสุดท้ายจะไม่ได้เงินก็ตามใครอยากได้เสื้อทนายคู่ใจนะครับตัวละ 3,000 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับโทรมาที่ 092-420-2599 ครับแถมบริการให้คำปรึกษากับทนายรณรงค์ฟรีด้วยนะครับ